สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว จังหวัดเพชรบุรีเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เรามีโอกาสมาเที่ยวในถ้ำนะครับ ถ้ำนี้เรียกว่าถ้ำเขาหลวงนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าถ้ำวิมานจักรีนะครับผม ตั้งอยู่บนเขาหลวงครับ ตำบลธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก่อนเราจะเข้าอุทยานนะครับ เราต้องไปซื้อตั๋วด้านล่างก่อนนะครับ คนละ 10 บาทครับผม จากสถานที่ตรงที่เราซื้อบัตรแล้วกับตรงถ้ำนะครับ ระยะทางไม่ไกลกันครับ เราสามารถเดินขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ตอนมาถึงตรงนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันจะสูงชันนะครับ พอมาถึงตรงบันไดครับ รู้สึกขามันจะสั่นๆนิดนึงครับ มองลงไปข้างล่างสูงมากนะครับผม แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ถ้ามาเที่ยวที่ถ้ำนะครับ เท้าให้ดีๆนะครับผม อาจจะเป็นรองเท้าที่เป็นผ้าใบยิ่งดีนะครับ ทางลงมันจะรู้สึกจะชันนิดๆนะครับ สูงมากครับผม ตอนแรกคิดว่าถอดใจจะไม่ลงแล้วแหละ แต่เห็นคนเขาขึ้นมาได้ลงได้เราก็ต้องลงได้ครับ ยืนคิดอยู่พักหนึ่งครับผม เนี่ยตอนนี้ทำใจอยู่แป๊บหนึ่งนะ เห็นคนเขาเดินขึ้นมาแล้ว โอ้โห ชิลเหลือเกินครับ เราก็ต้องลงได้ครับ แต่ค่อยๆนะครับ ค่อยๆลงครับ ก้าวช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับผม ทางมันจะชันนิดนึงนะครับผม แต่ของเขาจะมีราวบันไดให้เราเกาะระหว่างทางนะครับ ทางลง รู้สึกขาสั่นๆนะครับ แต่พอลงมาแล้วก็รู้สึกตัวเบาหวิวแล้วครับ โล่งอกเลยนะครับ ไม่สูงมากนะครับผม แต่มันรู้สึกมองไปแล้วมันชัน พอเราลงมาถึงชั้นล่างครับ เราก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับ ตั้งอยู่ตามผนังถ้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูป ภายในถ้ำนะครับ อากาศภายในถ้ำรู้สึกจะเย็นนะครับ อากาศเย็น นี่พอลงมาแล้วเรามองขึ้นไปนะครับ จะเป็นปล่องนะครับ เป็นปล่องเหมือน ปล่องถ้ำนะครับ พระพุทธรูปก็จะเรียงรายตามผนัง เดี๋ยวเราลงไปชมด้านล่างกันนะครับ ประวัติความเป็นมาของถ้ำเขาหลวงนะครับผม หรือเรียกว่าถ้ำวิมานจักรีนะครับผม ด้านในจะมีวัดเขาเรียกว่าวัดถ้ำเขาหลวงครับ สร้างขึ้นเมื่อรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์มีพระราชประสงค์จะสร้างวัดบนยอดเขา เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเสด็จประพาสยังถ้ำแห่งนี้ และด้วยมีพระราชดำริว่าถ้ำเขาหลวง มีความวิจิตรงดงามด้วยมีหินงอกหินย้อยทั่วทั้งผนังถ้ำ ข้อมูลนี้มาจากวิกิพีเดียนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันพร้อมๆกันเลยครับผม เดินชมให้ทั่วไปเลยวันนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับส่วนนี่คือด้านล่างครับจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างปากถ้ำนะครับวันนี้ได้มาเที่ยวรู้สึกว่า ครั้งหนึ่งได้เข้ามาถ้ำเขาหลวงนะครับ จุดถ่ายรูปเยอะมากครับที่นี่จุดถ่ายรูป ถ่ายภาพมุมสวยได้หลายภาพนะครับที่นี่ ตรงไปก็จะเป็นพระนอนนะครับผม องค์ยาวนะครับผมเห็นด้านในนะครับจะเป็นกำแพงนะครับซุ้มด้านซ้ายมือนะครับผม สร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ เดินลอดประตูเข้ามานะครับ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งครับที่ถ่ายรูปแล้วสวยครับผม ด้านในบริเวณนี้ก็จะมีพระพุทธรูปเช่นเคยครับผม เราก็เดินมาถึงด้านในนะครับ พอเดินเข้าไปด้านในก็จะมีแสงครับก็ประดับเป็นแสงไฟมองไปด้านในจะมีหินย้อยหินงอกออกมานะครับ สองข้างทางก็ นี่ดูอย่างที่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆชมเลย ถ้ำเขาหลวงนะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับผม เป็นที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ถ้ามาแล้วก็ต้องมาเที่ยวถ้ำเขาหลวงครับ อยู่ไม่ห่างอยู่ไม่ไกลจาก ตัวอำเภอเท่าไหร่นะครับ ตัวอำเภอ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมห่างประมาณ5 กิโลเมตรนะครับผม จากตัวเมือง วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวครับ ก็ได้เห็นธรรมชาติ ได้เห็นความงาม ความสวยงามของธรรมชาติสร้างสรรค์ ถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับ แนะนำให้มาเที่ยวที่วัดถ้ำเขาหลวงนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผม วันนี้ผมก็เดินลงมาก็เหนื่อยครับ เหงื่อดูหน้ามันหมดแล้วตอนนี้ แต่ความสวยความงามก็ยังอยู่ให้เราดูตลอดนะครับผม ถ้าใครมีโอกาสนะครับ แวะเข้ามาเที่ยวชมนะครับ วัดถ้ำเขาหลวงนะครับผม เป็นแหล่งที่น่าเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะไปเที่ยวไหนติดตามไว้นะครับผมว่าจะไปไหนกันนะครับ